เจาะจงท่านไหนเนี่ยเปิดโอกาสได้เลย ระหว่างนี้ใครที่ อาจจะไม่อยากเปิดส่งแชทมาจริงๆผมมีคำถาม เก็บไว้ด้วยนะครับเขาส่งแชทมาหลังบ้านเนี่ยอยู่แล้วด้วยก็แต่เดี๋ยวเปิดก่อนแล้วก็ อยากบอกว่าที่พูดมาเนี่ยในไลฟ์สดเยอะมากคนเม้นเป็นกำลังใจทุกภาคครับมีภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้พะเยาสุพรรณกาญจนบุรีศรีสะเกษเต็มไปหมดเลยที่มาฟังคนตราดทำอะไรแล้วคนจังหวัดอื่นได้เห็นได้รับรู้และกำลังจะเอาไปกระจายต่อเราจะทำงานเป้าหมายเดียวกันเนี่ย ทำไปด้วยกันทั้งประเทศ ด้วยกันครับผม ในซูมผมเปิดกันในซูมก่อนมีใครจะเปิดว่ามียกมือครับผมเชิญครับกำนันชัดชัยหรือเปล่าเชิญเลยเปิดกล้องได้ไหมจะได้เห็นหน้าค่าตากันครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับเต้ครับสวัสดีครับเจี๊ยบครับ ครับแล้วก็สวัสดี ทีม ตราด ที่เข้มแข็งนะครับวันนี้ได้ฟังแล้วก็ชื่นใจ โดยเฉพาะ ได้มีโอกาสลงไป วันที่ประกาศ เป็นจังหวัดบูรณาการจังหวัดจัดการตนเอง เห็นทีมงานก็ยิ่งมีความ มั่นใจและก็เชื่อมั่นว่า พี่น้องชาวตราดนะครับสามารถที่จะลุกขึ้นมาประกาศวาระ ของตนเอง แล้วก็ขับเคลื่อนโดยพลังของชุมชนชาวตราดนะครับ จากนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นตัวอย่างต้นแบบ ให้กับทางจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องใน สภาองค์กรชุมชนตำบล นะครับเขาบอกว่าถ้าจะเข้มแข็ง ก็ต้องเริ่มจากที่ตำบล ที่ตำบลที่หมู่บ้าน แล้วก็มาที่อำเภอ แล้วก็ที่จังหวัดนะครับถือว่าเป็นองค์กรหน่วยงานที่ เน้นเรื่องการบูรณาการ ระดับจังหวัดได้ทุกองค์กรทุกหน่วยงานนะครับวันนี้เห็นและชื่นชมครับไม่ว่าจะเป็นทาง โรงเรียนนะครับทาง ผู้รู้ภูมิปัญญา นะครับปราชญ์ชาวบ้านรวมทั้งพี่น้องที่เข้ามาร่วมในการ เสนอข้อที่ได้ทำมานะครับผมคิดว่าเป็นการเรื่องเล่า จากที่เราลงมือทำฉะนั้น สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง ที่เข้าร่วมรับฟังแล้วก็ พี่น้องที่จังหวัดอื่นๆนะครับที่จะขยับก้าวไปสู่ จังหวัดจัดการตนเองผมคิดว่านี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เน้นทฤษฎีแต่ว่าเน้นเรื่องของการลงมือปฏิบัติ พอได้เกิดองค์ความรู้เสร็จ เราก็สามารถที่จะเล่านะครับจากคนที่ทำจริงๆฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดครับนะครับฉะนั้นก็ให้กำลังใจ สำหรับทีมทุกท่านแล้วก็ทีมสื่อเราด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นวาระการเริ่มต้นที่ดี นะครับถ้ามีโอกาสเราก็ไป ดู แต่ละจังหวัดนะครับเห็นว่าหลายจังหวัดก็มีชุดความรู้มีองค์ความรู้ เรื่องการขับเคลื่อนเราจะได้มีวงแลกเปลี่ยนกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกำนันชัยครับก็เป้าหมายเดียวกันนะยืนยันว่าเครือข่ายขบวนองค์กรชุมชนเครือข่ายองค์กรชุมชน เราจะลุกขึ้นมาแล้วเราอยู่เต็มพื้นที่เราจะลุกขึ้นมา จัดการตนเองเราจะทำให้ชุมชนเข้มแข็งด้วยกันครับเป้าหมายเดียวกันแม้อยู่คนละพื้นที่นะอยู่คนละภาคเลยแต่ก็มีเป้าหมายเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาทำงานร่วมกัน มี ท่านไหนอีกไหมครับผมเห็น มีจังหวัดตากด้วยนะมีตราดแล้วก็มีจังหวัดตากมาฟังด้วยครับเห็นทั้งในซูมและทั้ง ใน Facebook ไลฟ์สดครับผม มีใครเพิ่มเติมไหมครับ แต่ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตถามคำถามที่แชทมาก่อนนะ เขาถามว่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบอาจจะช่วยเลือกผมหน่อยว่าใครตอบดีหรือตอบทุกคนได้เลยเขาถามว่าแล้วอะไรคือ ความท้าทายต่อจากนี้หลังจากที่เราประกาศเสร็จแล้วเนี่ยเป้าหมาย ที่เราวางไว้หลังจากจังหวัดจัดการตนเองอ่ะจังหวัดตราดมองเป้าหมายอย่างไรความท้าทายของเราต่อจากนี้คืออะไรอาจจะส่งต่อ หรือเอาอาจจะจบที่รุ่นเราหรืออาจจะจบที่รุ่นต่อไปเราจะอยากฝากความหวังอะไรไว้ที่ตราดความท้าทายต่อไปคืออะไรครับพี่เจี๊ยบใครตอบดี เชิญ
ถ้าเรื่องนี้นี่น่าจะต้องเป็นพี่แต๋วนะคะที่จะเพราะว่าก้าวที่หนึ่งเริ่มที่มาแล้วเราก้าวต่อไปมันก็จะต้องเป็นก้าวที่เราจะต้องเดินไปเพื่อที่จะบรรลุนะคะสู่ เรื่องราวของการขับเคลื่อนปัญจปิฎก 5D วิถีตราดนะคะต้องมอบพี่แต๋วในการที่จะพูดคุยต่อในช่วงนี้ค่ะ
นะครับผมครับ
ความท้าทายนะคะ ตอนนี้กำลังถูกท้ามากเลยค่ะ แต่ละตำบลนะคะ เขาขอ ประกาศที่จะลุกขึ้นมาประกาศตำบลจัดการตนเอง ตอนนี้เสนอมาเพื่อให้ได้รหัส 01 02มีคนจองแล้วค่ะ ทีนี้ไทม์ไลน์ของเราเนี่ย มีนาคมเนี่ยค่ะ เราจะประกาศเพราะเป็นเดือนที่ตราดรำลึกประกาศตำบลจัดการตนเองทั้ง 43 พื้นที่ค่ะ
แข่งกันจองรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยเขาเรียกว่าการ โอเคครับเห็นถึง การต่อว่าเราประกาศภาพใหญ่แล้วเราจะลงลึกถึงหน่วยย่อยระดับตำบล ที่เราจะลุกขึ้นมาจัดการตนเองร่วมกันเรามีอำเภอบูรณาการเรามีตำบลอีกแล้วมันจะเชื่อมร้อยกันเป็นคนตราด ทั้งขบวน ได้อย่างจริงๆเลย เห็นภาพครับผม ดีมากเลย มีท่านอื่นอยากจะเสริมไหม เป้าหมายความท้าทายสิ่งที่จะทำต่อของแต่ท่านนี่ครับนอกจากว่าโอเคเดี๋ยวเราจะประกาศตำบล จะมี1 2 3จนเต็มพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ย เรามีความท้าทายที่อยู่ในใจของแต่ท่านส่วนตัวเนี่ยอยากจะทำต่อด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับต่อได้เลยแล้วก็ คำถามจากพี่น้องทางบ้านเนี่ยส่งมาได้เลยนะเดี๋ยวจะมีหลังบ้านเนี่ยช่วยกันส่งคำถามมาให้ทั้งในช่องทาง Facebook Live แล้วก็ใน Zoom แห่งนี้ครับ ใครพี่พิสิทธิ์ยกมือครับเชิญครับเชิญครับจังหวัดกาญครับ
ครับครับ เต้เต้ครับก็ที่ฟังมาแล้วนี่ชื่นใจครับคนตราด ลุกขึ้นมาสู่กระบวนการชัดเจนมากขึ้นนะครับ คราวนี้มีอยู่ข้อหนึ่ง ฟังมายังไม่ได้ยิน ก็คือป้าแต๋วครับ ต้องถามป้าแต๋ว กองทุนจังหวัด มีแนวทางหรือขับเคลื่อนกันแล้วหรือยังครับหรือว่ามีกันแล้วเยอะแยะเลยไม่ต้องมีใครสนับสนุนฉันก็มาสู่การขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ได้ทั้งหมด อย่างนี้ยครับป้าแต๋วครับ พอมีแนวทางหรือขอเรียนรู้ด้วยครับว่าไอ้กองทุนจังหวัดจัดการตนเองมันที่มันจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมีบ้างแล้วหรือยังครับพี่แต๋วครับขอบคุณครับ
อ๋อสำหรับกองทุนอ่ะ มีแล้วค่ะ
เป็นยังไงครับหน้าตาเป็นยังไงครับป้าแต๋วฮะมีแนวทางมายังไงอย่างเงี้ยครับ
โดย อ๋อ กองทุน ของจังหวัดเราเริ่มต้นที่สภาค่ะ เพราะตอนนี้มีหลายสภานะคะที่เรามีการทำประกันอุบัติเหตุให้พี่น้องสมาชิกสภา แล้วก็มีกองทุนช่วยเหลือกันค่ะ แต่กองทุนนี้เราจะให้แต่ละตำบลที่มีความพร้อมแล้วเรามีวันที่เราจะร่วมมาเทขันรวมกันต่อหน้าเสด็จพ่อค่ะแล้วประกาศชัดเจนว่ากองทุน จังหวัดจัดการตัวเองของตราดมีอยู่เท่าไหร่ค่ะ ประมาณเดือนมีนาค่ะ
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับป้าแต๋วครับ
พูดถึงเสด็จพ่อนะครับผมก็มีคำถามเพิ่มขึ้นมาอันนี้ถามเองเลยพอดีว่า หลังจากที่เขาเข้าใจว่าจังหวัดตราดเนี่ยก็ทำหลายเรื่องแล้วก็เรื่องสุดท้าย มิติสุดท้ายก็เกี่ยวกับสังคมดี เป็นคนดีสุจริตเนี่ยครับ ผู้กล้าจังหวัดตราดเนี่ยครับที่เราทำกันร่วมกันมาในการที่จะสร้างสังคมที่เป็นสีขาว มีความ อะไรที่เป็น จุดที่ทำให้สำเร็จเรื่องนี้ไหมทำไมเราถึง เอาเรื่องนี้เข้าไปใส่ใน 5D ด้วยอันนี้อาจจะถามทั้งป้าแต๋วทั้งลุงโพดถามทุกคนเลยนะว่า ทำไมคำว่าสังคมดีในมิติสุดท้ายเนี่ยเพราะส่วนใหญ่การพัฒนาชุมชนเนี่ยอาจจะไม่พูดถึงการมีคุณธรรมจริยธรรมมากนะอาจจะเน้นเรื่องปากท้องความเป็นอยู่ เป็นหลักแต่ทำไมเราถึงกล้าที่จะเอาเรื่องนี้มาใส่มีความท้าทายอะไรเนี่ยถึงเอาเรื่องนี้มาใส่เป็นเป้าหมายของการทำงานพัฒนาครับ เชิญครับเชิญป้าแต๋วก่อนก็ได้ครับ
พอดีเอาในเรื่องของผู้กล้านะคะมาใส่ในสังคมดี ซึ่ง เราไม่ได้ลุกขึ้นมาประกาศในวันนั้นนะเพราะว่าเราใช้คำว่าสังคมคุณภาพและคุณธรรม นะคะแต่ที่จริงคำว่าสังคมคุณภาพคือเป็นสังคมที่ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่มีคุณธรรมคือมีความละอายเพราะฉะนั้นสังคมของตราดนะคะ จึงโปร่งใสตรวจสอบได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงทำในเรื่องของผู้กล้า ซึ่งเมื่อวันที่9ที่ผ่านมานะคะก็เป็นวันที่เขาลุกขึ้นมาประกาศในเรื่องของการต้านคอร์รัปชันสากล ซึ่งที่จังหวัดตราดทุกตำบลของเราก็ลุกขึ้นมาจัดการเรื่องนี้ภายใต้คอนเซ็ปต์ใหม่ของปปช.ที่ว่าสู้ให้สุดหยุดโกงเลยค่ะแต่ทีนี้ของตราดเราอ่ะเราใช้ฐานของผู้กล้าที่มีอยู่ทุกตำบล เริ่มจากฐานของสภาองค์กรชุมชนตำบลซึ่งน้องเต้เห็นแล้วว่าปีแรกที่เราไปรับรางวัลเราก็ใช้ฐานของผู้กล้า นะคะโดยเรามันไม่ใช่เป็นภาระแต่มันเป็นหน้าที่ของเราโดยเราอ้างหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามมาตรา 50 ซึ่งหน้าที่ของปวงชนชาวไทยมีอยู่ 10 ข้อ ข้อสุดท้ายที่บอกว่าเราจะต่อต้านและป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบอันนี้ทำให้สังคมของ เราเป็นสังคมที่ดีมีคุณภาพและคุณธรรม
ครับขอบคุณครับ ชัดนะ เราไม่ได้ทำเรื่องนี้เพราะ เราอยากจะทำเดียวมันก็เป็น มีภาระหน้าที่การเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ควบคู่กับการ มีจิตอาสาในการทำงานนะครับ โอเคครับผม มีใครจะเพิ่มไหมมีใครจะเติมคำถามเมื่อกี้นะครับหรือว่ามีใครมีคำถาม อย่างอื่นเพิ่มเติมไหม เชิญครับเชิญครับ
เมื่อสักครู่ได้เห็นบางท่านแซวมาค่ะ ว่าเห็นพี่เต่าใส่เสื้อสวย <laughs> นะคะ ก็ต้องเพิ่มเติมตรงนี้ว่ามันเป็นเสื้อที่ เราออกแบบร่วมกันเนาะเป็นสิ่งที่เรามองภาพรวมเรื่องของ 5D วิถีตราดร่วมกัน
ลองดู
อันนี้ต้องบอกว่า ภาคีที่สำคัญของเราเป็นผู้ออกแบบนะคะ ไม่ใช่ขบวนองค์กรชุมชนเนาะแต่ขบวนองค์กรชุมชนเป็นคนบอกคอนเซ็ปต์นะคะ นี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของการเข้ามาเป็นการทำงานร่วมกัน
อืม
การบูรณาการร่วมกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันที่เราประกาศเรื่องราวของการขับเคลื่อนจังหวัดจัดการตนเองเนาะก็ได้ทราบว่าท่านนายกอบจ.ตราดเนาะท่านก็ประกาศร่วมกับเราโดยไม่มีสคริปต์ด้วยเลยนะคะ แล้วท่านก็ ยังได้มอบสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เป็นความเชื่อและศรัทธาร่วม
ของยืนยัน
เนาะที่เป็นเครื่องยืนยันเครื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าวันนี้หน่วยงานภาคี ลุกขึ้นมา ร่วมประกาศกับภาคประชาชน กับพี่น้องประชาชนค่ะ ไม่ได้การประกาศตามเนื้อหนังสือ หรือไม่ได้การประกาศตามหน้าที่ แต่เป็นการประกาศบนพื้นฐานของความเห็นและความเข้าใจร่วมกันที่จะเดินทางไปในเรื่องราวของการที่เราจะขับเคลื่อนตราดจังหวัดจัดการตนเองเนาะวันนี้ ธงก้าวที่1เดินมาแล้วนะคะ เป็นก้าวที่1เรื่องของการจัดการตนเอง หลังจากที่เราผ่านเรื่องราวของการพัฒนากระบวนการมา เราได้เห็นเรื่องราวของพัฒนาการของพี่น้องคนตราดมานะคะ วันนี้เราก็ได้เห็นเรื่องราวของก้าวต่อไปนะคะ ที่จะไปสู่เป้าหมายของคนตราดเนาะน้องเต้เนาะ นะคะแล้วก็จะมีอีกหลายหลายท่านนะที่ถามมาในเรื่องของโอ้ในปัญจปิฎกเนาะ 5D เนี่ยมันก็มีหลายๆหลายๆดีนะคะที่ถามมาโอ้เราได้เห็นเนื้อเรื่องของสุขภาพดีชัดเจนและเราได้เห็นเรื่องของเศรษฐกิจดีเมื่อกี้เห็น
เหรียญ
ในช่องแชทเนาะเห็นเรื่องเศรษฐกิจดีแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมดีเรื่องของที่อยู่อาศัยดีแล้วก็เรื่องของสังคมดีในวันนี้เห็นชัดเจนมากเลยว่าคนตราดนะคะ
พ่อเราอ่าน
คนตราดลุกขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างสังคมที่ดีร่วมกันทุกคนมีคำหนึ่งที่นักวิชาการท่านได้มาวิจัยกับตราดเนาะแล้วท่านก็บอกว่า เอ๊ะท่านแปลกใจว่าทำไมคนตราดถึงพูดว่า 5D วิถีตราดได้เหมือนกันไม่ว่าจะไปถามใครที่ไหนนะคะจะถามสภาองค์กรชุมชนเนาะจะถาม
อืม โอเค
คนแก่ จะถามเด็กจะถามนักเรียน ไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้เอ๊ะทำไมทุกคนถึงพูดคำว่า 5D วิถีตราด นี่แหละค่ะมันถึงเรียกว่าการที่เราเข้าใจร่วมและยอมรับร่วมกันเป็น เป้าเป็นวาระของเราร่วมกันเราจึงประกาศร่วมกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าจังหวัดไหนที่จะเคลื่อนเรื่องนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเนาะน้องเต้เนาะอาจจะถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วอาจจะปิดด้วยทั้ง5ท่านนะคะว่า
เหรียญ เหรียญ
นะคะจะปิดท้ายด้วยชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเองเต็มพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย จะมีแนวอย่างไรนะคะวันนี้ตราดก้าวแล้วแล้วพี่น้องอีก76จังหวัดนะคะจะทำเรื่องราวเหล่านี้ในการประกาศอย่างไรนะคะก็อาจจะ ขอเชิญท่านแรกนะคะลุงโพธิ์ค่ะจะก้าวไปยังพี่น้องจังหวัดอื่นๆให้เต็มพื้นที่ประเทศไทยเราจะทำยังไงให้เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นคะลุงโพธิ์
ครับ ก็ <coughs> ต้องขอบคุณ คำถามสุดท้ายเนาะ ก็เป็นเรื่อง ท่านที่จะจัดการตนเองในจังหวัดต่างๆมันต้องอาศัยองค์ประกอบ3องค์ประกอบสำคัญ องค์ประกอบที่1พร้อมไหมยัง พร้อมไหม และพร้อมเนี่ยพร้อมเท่าไหร่ มันเป็นคำเดียวสั้นๆแต่มันคำอธิบายมันมากมาย <coughs> อย่าไปกำหนด ปริมาณ คนในจังหวัดของท่านอย่างเช่นตราดเราเนี่ยมีอยู่ 200,000 กว่าคนเนี่ยเอาคน 200,000 กว่าคนพร้อมเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติ ไม่มีความพร้อมหรอก ตั้งแต่2คนขึ้นไปพร้อมหรือยัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวผู้นำท่านทั้งหลายที่มีจิตเป็นอาสาเนี่ย ครอบครัวครับ ตัวท่านและครอบครัวพร้อมหรือยัง ท่านเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเป็นทรัพยากรที่สำคัญของครอบครัวครอบครัวเขาพร้อมที่จะให้ท่าน ไปทำอย่างนี้แล้วหรือยัง ถ้าเขายัง ท่านนั่นแหละ ต้องทำหน้าที่ในเชิงลุกภายในครอบครัวให้สำเร็จก่อน แล้วครอบครัวนั้นจะเป็นพลังที่สำคัญในอนาคต ที่จะเสริมหนุนได้อย่างดี จะตรงเวลาไม่ตรงเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีเนี่ยไม่มีปัญหานะครับฉะนั้น อันแรกคือความพร้อมอันที่สองครับ ตราดไม่ได้เก่งอะไรฝัดท่านหรอกจังหวัดต่างๆครับ แต่ตราดกล้าครับ กล้าที่จะเปิดตัวของตัวเองหลายๆจังหวัดครับ อาจจะมองโดยกายภาพแล้วเนี่ยพร้อมกว่าตราดซะด้วยซ้ำแต่ท่านยังไม่กล้าไง กล้าเถอะครับตัดสินใจเถอะในปี68เนี่ย ก็จะมาถึงอีกไม่กี่วันแล้วประกาศกันให้มันทั้งประเทศเลยแล้วมันจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวใหม่ของประเทศไทย ครับฉะนั้นพร้อมกล้าสำเร็จครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะลุงโพดโอ้กระตุกพลังได้ดีมากๆเลยนะคะเอาละค่ะไหนๆลุงโพดมาแล้วกระตุกต่ออย่ารอช้านะคะพี่แต๋วเลยค่ะ ชุมชนเข้มแข็งจัดการตัวเองเต็มพื้นที่ประเทศไทยค่ะทำยังไงดี
ถ้าจัดการได้ก็เปลี่ยนประเทศไทยได้ค่ะ
อืม
ยังไงก็รอดูวิถีพลังไทยเนี่ย
อืม
<laughs> เราต้องมีความเชื่อร่วมกันค่ะ เพราะเราเป็นชนหมู่มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าพี่น้องจะมีความเชื่อร่วมกันที่จะลุกขึ้นมาจัดการตนเอง เพราะเรามีเพื่อนร่วมทั้ง77จังหวัดและพี่น้องของเราทั้งหมด67ล้านนะคะที่จะมาช่วยกันจัดการประเทศของเราเอง
อืมนะคะเรามาร่วมกันจัดการประเทศของเราเองนะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่แต๋วคะอ้าวต่อไปนะคะพี่เต๋าคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อำเภอบูรณาการ จัดไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
จัดไปเลยเนาะลุงโพดบอกว่า
ค่ะ
ต้องพร้อมแล้วต้องกล้า
ค่ะอ่า
พี่เต่าก็คือเห็นต่างจากลุงโพดนิดนึงว่ามันต้องกล้ามาก่อน
อ๋อ
แล้วพร้อม กล้าก่อนแล้วพร้อมแล้วทอทอทอทำทันทีแค่นี้เข้มแข็งแน่นอนค่ะ
อ่า ค่ะ อ๋อ โอ้สุดยอดวันนี้คมๆทั้งนั้นเลยนะคะเอาละค่ะสุดท้ายค่ะรองเบนซ์คะ ภาคีเสริมหนุนที่น่ารักของเรานะคะทำยังไงดีคะรองเบนซ์คะขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งจัดการตัวเองเต็มพื้นที่ประเทศไทยค่ะรองเบนซ์
ค่ะก็ต้อง ทั้งหมดนะคะ คือมีความกล้า
อืม
มีความพร้อม
อืม
มีความเชื่อ
อืม
มีความศรัทธาและลงมือทำค่ะ
อืมนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะที่สำคัญต้องบอกว่าวันนี้ค่ะนะคะเราได้เห็นเรื่องราวของความร่วมไม้ร่วมมือนะคะแล้วก็ความพร้อมอกพร้อมใจของพี่น้องนะน้องเต้นะคะ แล้วก็เรื่องราวของความ
แซวเหรียญ
กล้าอะไรแซวเหรียญใช่ไหมคะ ก็นะคะต้องบอกว่าเมื่อสักครู่พูดไปเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้วันที่ประกาศจังหวัดจัดการตนเองที่ตราดเนาะ เป็นวันอังคารพี่เต่าถึงใส่เสื้อสีชมพูวันที่เสด็จพ่อรัชกาลที่5นะคะเป็นวันสำคัญเนาะแล้วก็ได้เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะคะอายุ7ปีด้วยนะมีการผลิตมาถึง7ปีแล้วด้วยนะคะก็น่าจะเชื่อว่าหลายๆท่านที่ไปวันนั้นท่านกำนันชัดชัยก็น่าจะได้ด้วยนะคะ <laughs> ก็เป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านนะคะเอาละค่ะ
กัน
เอ๊ะมีในห้องซูมหรือว่ามีทางออนไลน์หรือห้องแชทตรงส่วนไหนที่จะแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีแล้วครับระหว่างนี้เดี๋ยวให้ส่งหลังบ้านเรายังทำงานด้วยกันอยู่ยังเชื่อมโยงกันอยู่ครับ
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะงั้นก็ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะที่มา สู่ EP ที่ 25 แล้วนะคะแล้วก็เรามาในเรื่องของคนตราดปัญจปิฎก 5D
เออ เป็นงานสีด้วยกัน
ปัญจปิฎก 5D วิถีตราดนะคะสู่ตราดจังหวัดจัดการตนเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเปิดด้วยตราด
อืม
นะเราปิดด้วยตราดนะคะ
บิ๊กล็อกบิ๊กล็อก
นะคะ <laughs> เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรทั้ง4ท่านนะคะที่มาร่วมนะคะแลกเปลี่ยนนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เนาะและที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่รับชมเราอยู่ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทางห้องซูมแห่งนี้เห็นแวบๆจะติดต่อองค์กรชุมชนคนตราดได้ช่องทางไหน นะคะก็หนึ่งเนาะช่องทางของเพจนะคะองค์กรชุมชนคนตราดสามารถกดไปได้เลยนะคะองค์กรชุมชนคนตราดนะแต่เป็นคอคนนะคะ คอคนนอนหนูนะคะตราดเนาะที่สามารถเข้าไปแล้วก็จะเจอเรื่องราวของ งานที่เราได้ทำกันไปนะคะแล้วก็เรามีศูนย์ประสานงานนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเนาะตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมานี่แหละอยู่ที่ สวนรุกขชาติจังหวัดตราดก็สามารถ search ไปเจอได้เลยนะคะที่นั่นเราจะเจอกันได้นะคะ
ในเดือนนี้เนี่ย
ค่ะแล้วก็ในเดือนมีนาคมนี้มาเจอกันได้นะคะวันนี้ค่ะรายการของเราก็คง ถือว่าเต็ม เปี่ยมนะคะแล้วก็เต็มอิ่มนะคะไปด้วยเรื่องราวดีๆที่เราได้รับชมนะคะแล้วก็รับฟังกันนะคะวันนี้นะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะกับรายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะก็สามารถกดเนาะน้องเต้เนาะสามารถกดค้นหานะคะรายการนี้แล้วก็จะเจอกันได้ EP ที่ 25 นะคะ EP หน้านะคะ EP ที่ 26 เราก็จะไปพื้นที่ที่มีการขับเคลื่อนเรื่องราวเหล่านี้กันต่อไปแล้วก็ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนเนาะการเป็นรูปแบบของจังหวัดจัดการตนเองมีความหลากหลายค่ะนะคะมีวิถีเป็นไปตามแบบของแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะน้องเต้ที่เราจะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันก็ฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดเพื่อที่จะติดตามเรื่องราวของเรานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันได้ในทุกช่องทางเลยนะคะน้องเต้
ครับผมก็ EP หน้าเป็นจังหวัดไหนก็ฝากติดตามกันต่อนะครับว่าสื่อสร้างสรรค์ชนแข่งเราจะไป
ค่ะ
นำเรื่องราวดีๆจากจังหวัดไหนมาให้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะงั้นก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลย และในโอกาสเดือนนี้เพิ่งจะผ่านเรื่องราวของ ทำเรื่องราวของการป้องกันและต่อต้านการทุจริตเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ก่อนที่เราจะจบรายการทุกๆท่านเปิดกล้องนะคะ แล้วก็เราร่วมกันทำสัญลักษณ์ในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตร่วมกันนะคะพอดีมี เขาเรียกอะไรนะ FC ขอมานะคะ เพราะว่าทราบว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของจังหวัดวันนี้ค่ะค่ะขอบคุณทุกๆท่าน
FC ขอเหรอ
ขอบคุณลุงโพธขอบคุณพี่แต๋วขอบคุณพี่เต่าขอบคุณรองเบนซ์นะคะ
อ่ะ
แล้วก็ขอบคุณภาคีทุกๆท่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเจอกันใหม่
สู้ให้สุดหยุดโกง
EP หน้านะคะ อะไรนะคะสู้ให้สุดหยุดกลโกงนะคะ
สู้ให้สุดหยุดโกง
ขอเชิญทุกท่านเปิดกล้องแล้วก็มาสร้างสัญลักษณ์ร่วมกันนะพี่เต่านำทางแล้วนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจี๊ยบกับน้องเต้ค่ะ เจอกันไป EP หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ